สวัสดีค่ะ ป้าวาพาม่วนนะคะ วันนี้ เราจะทำการย้ายกบ เราทำบ้านใหม่ให้กบเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ ฝนกำลังพรำๆฟ้าก็แรงๆกลัวด้วยนี่ แต่ว่ากางร่มอยู่ในบ้าน ถ่ายอยู่ในบ้าน ว่าจะไปถ่ายข้างนอกให้ดู ฝน พรำๆ อันนี้บ้านใหม่ให้กบ ค่ะ บ้านเก่าอยู่ทางนู้น บ้านเก่าอยู่ทางนู้น เห็นว่ามันไม่โล่ง ไม่โปร่ง ไม่มีแดด อันนี้ก็ ป้องกันแดดให้มันแล้วนุ่น ปิดแดดให้มันแล้วสองชั้นนุ่น เอาสแลนกลางให้มัน เอาตัวเล็กลงมาแล้วค่ะ เหลือตัวใหญ่ เกษตรกร กำลังไปเอาตัวใหญ่ อันนี้ตัวเล็ก ไม่กล้าออกไปข้างนอกเลยฝนตก พำๆแต่ฟ้าก็ร้องอยู่ไกลๆนู่น ได้บรรยากาศย้ายกบ ขุดดินลงไปค่ะ แล้วก็เอาผ้ายางไปปูสองชั้น แล้วก็ปล่อยน้ำเข้าไป เธอก็จะมีที่เล่น เดี๋ยวออกไปข้างนอกหน่อยหนึ่ง เธอก็จะมีที่เล่น อันนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กเพิ่งซื้อมา ก็ไม่เล็กนะเนี่ย กำลังปน นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะ อันนี้ตัวเล็ก ปุ้มปั๊มปุ้มปั๊มตัวใหญ่กำลังไปเอา ตัวใหญ่ๆกำลังไปเอา เนี่ยค่ะ อุ้ยลอยละล่องกันใหญ่เลย อุ้ย ตัวนู้นหงายท้องอะพ่อ เอา มันกำลังกัดกันนู่น อยู่มุมนู่นอะ กำลังกัดกัน โอ้ อย่ากัดกัน อย่าทะเลาะกัน โอ้ยนอ น้ำมันเยอะไปไหม ตัวใหญ่กัดตัวเล็ก โอ้ยจะเข้าไปช่วยมันได้ยังไงวะเนี่ย ตัวใหญ่กัดตัวเล็ก อันนี้บ้านใหม่ค่ะ ธรรมดาละค่ะ ตัวใหญ่กัดตัวเล็ก บ้านใหม่ของกบ ยังไม่มาเลย คนไปเอากบตัวใหญ่ยังไม่มาเลย แต่จะตายก่อนแล้วตัวนั้นกัดกัน ตัวนั้นจะกัดกันจะตายก่อนแล้ว เดี๋ยวแม่เข้าไปช่วย เดี๋ยวเข้าไปช่วยกบก่อน ฝนก็ตกเด้อ เฮ้ย ปล่อย ปล่อยจ้า ปล่อย อุ้ย ปล่อย โอ้โห ตายแล้ว ตัวน้อยโดนรังแก มันจะรอดไหมเนี่ย เนี่ย อีตัวใหญ่ๆเนี่ย รังแกตัวน้อยเนี่ย เอา ไปแล้ว โดนกัด โอ้ย ขาลากแล้ว ทำไงดีอ่ะ มันจะต้องแยกแล้วเนี่ย แน่ พุ่นนะ เนี่ย ตัวเองอ่ะ ตัวแข็งแรงอ่ะ ไปรังแกตัวเล็กเขา มาแล้วค่ะ ตัวใหญ่มาแล้ว ไอ้ยะ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเด้อ ไหนไหน พ่อต้องหาอะไรมาให้มันอันนั้นละ
เอาตัวไหน
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยนับไหม อันนี้โคมกันอยู่เหรอ โอ้ยโคมกันอยู่
ถ่ายเร็ว
อันนี้โคมกันอยู่ ไอ้ยา อุ้ย อ่ะ ปล่อยลงไป ปล่อยลงไป อ่ะ มันโคมกันอยู่เหรอนั่น ฝนมันตก มันกำลังโคมกัน
ปากเนี่ย
เดี๋ยวมันได้น้ำใหม่ มันจะไข่ได้ปะเนี่ย
เอา
ขากล้อง โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย ปากแดงอีกต่างหาก เอฟ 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 เอา อุ้ย โทษ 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 กล้องสั่นๆ มือกล้องก็สั่น โอ้ ปากแดง อุ้ย
เอานี่
พ่อแม่ว่ามันจะต้องกินตัวเล็กแน่เลย
ไม่กินหรอก ไม่อยากหรอก
บ่อยากจังใดเข้ามาช่วยมันแล้วเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้เข้ามาช่วยมันแล้วว่า เต็มบ่อเลยทีนี้
ยังอยู่ ไม่ต้อง
ตอนนี้เต็มบ่อแล้วเจ้าค่ะ เอายังอยู่อีกเหรอ
เอาไม่ได้ เอาตัวนี้ตัก
เมื่อกี้แม่ช่วยตัวเล็กไปแล้วนะ
เอาปล่อยมา
เอาโฟมมาให้มันเล่นด้วย มาอยู่บ่อใหม่แล้วก็ให้ออกลูกออกหลานได้ละ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็จะทะเลาะ เอ้ย กัดตัวเล็กได้มานี่ ดูดิ เนี่ยค่ะ ผ้ายาง ผ้ายางรองแล้วเอาน้ำใส่ แล้วเราก็เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาดุกก็ได้ ทำอยู่ข้างบ้านพักจ้ะ อันนี้เอาไว้ให้มันขึ้น โฟมเอาไว้ให้มันลอย เอ้ย เอาไว้ให้มันขึ้น กระโดดขึ้นโฟมก็ได้ลูก อย่า ตัวนั้นดู ดู ดู มันจะกัดเขานะ มันก็ตกใจบ้านใหม่ของมันนะเนี่ย น้ำเยอะไปนะแม่ว่า ดูตัวนู้นตัวนู้นมันจะไปกินเหยื่อตัวนู้นจะไปกินเหยื่อ นั่นเห็นไหม กินเหยื่อในชาม ไปกินเหยื่อในชาม ไอ้ยะ เพลินดีนะคะ ดูสิ เพลินดีมากๆเลย ห้ามทะเลาะกัน เอา สนุกสนานเลยบ้านกว้าง บ้านกว้างบ้านหลังใหญ่ เดี๋ยวนะ ตัวนั้นยังโคมกันอยู่เลย ตัวนี้ตัวยังใหญ่เลย โอ้ย ไหนล่ะ นี่มันจะเข้ามาแอบในตรงนี้นะสิเนี่ย นี่ เราจะเข้ามาแอบในล้อรถนี่ มาทางนี้แล้วก็ไปทางโน้น โอ้ ขอจับหน่อยไหนตัวไหนมาถ่ายรูปหน่อยเร็ว ไอ้ยา ปากแดงโอ้ตัวเองแต่งทาลิปด้วยเหรอ ทาลิปด้วยกะ อบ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  ทาลิปด้วยเหรออันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียดู อันนี้เป็นตัวเมีย ตัวผู้จะตัวเล็กๆตัวเมีย ได้น้ำใหม่แล้วสิ ได้น้ำใหม่แล้วสิ โอ้เห็นไหม ฟ้ากำลังร้อง ได้น้ำใหม่แล้ว ใช้พื้นที่ไม่เยอะค่ะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะพื้นที่เนี่ยข้างๆบ้านเนี่ย หลังบ้าน หลังบ้านก็ทำได้ข้างบ้านก็ทำได้ ขุดดินลงไปแล้วก็เอาไอเนี่ยพยาง หนาๆหน่อย แล้วก็ปล่อยน้ำลงไปแล้วก็ให้กบเล่น เห็นไหม เราก็มาเล่นกับมันได้เนี่ย โอ้นะมันจะทะเลาะกันนะ ไม่เหลือทะเลาะกันไม่เหลือ เล่นน้ำเล่นน้ำ เล่นน้ำกันใหญ่เลย อย่าทะเลาะกันนะจ๊ะอยู่ด้วยกันดีๆ โคมกันใหญ่เลยเห็นไหมได้น้ำใหม่ โคมกันใหญ่เลย อันนี้ตะข่าย การกบออก นี่ ตะข่ายกันกบออก ข้างล่างก็จะเป็นมุ้งเขียว อย่าให้มีรูนะ เย็บให้ดี อย่าให้มีรูนะ นี่เป็นมุ้งเขียว อันนี้เป็นตะข่าย แล้วก็มุงหลังคา ปิดเอาสแลนปิดเอาตะข่ายปิดกันนก มากินกบ เวลาเราไม่อยู่ สนุกสนานกันใหญ่เลยได้บ่อกว้าง กำลังตื่นเต้นได้บ่อใหม่ เดี๋ยวกำลังไปจับมาอีกค่ะ เกษตรกรอุดกำลังไปจับมาอีก อันตัวใหญ่ๆนี่เราเลี้ยงนานแล้วนะนุ่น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  เห็นไหมรู้จักไปกินเหยื่อด้วยเหรอ ฮะ ไปกินเหยื่อในกระมังที่เราวางไว้เห็นไหม ใช่ไหม แล้วตัวเล็กๆมองไม่เห็นจะทำไงอ่ะโอ้ยยา <laughs> กระโดด ต้องทำไว้มุมนู้นแหละหลายๆถาดมุมทางนี้มันไม่มามันปีนยาก เอาไปทางนู้น เอาไปทางนู้น กินเหยื่อหรือทำอะไร กินเหยื่อหรือเล่นเหยื่อ อย่ากินก้อนหินก้อนดินนะ ตัวใหญ่ๆไว้เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์โอ้โหเธอปากแดงอ่ะ มันจะไปกินเหยื่อกันเห็นไหม เห็นไหม มันจะไปกินเหยื่อกัน
โอ้เขากระมังแล้วบ่
มันไปกินเหยื่อพ่อ
เออกินได้กินได้
ไม่น่าเชื่อ แต่ฝั่งนู้นมันขึ้นไม่ได้เอามาไว้ฝั่งนี้
เออแล้วแต่
หมดหรือยัง
โอ้อันนี้ทองเหลืองอลามเลย
โอ้โหสีทองเลยอันนั้นน่ะ มันโอเคหรือเปล่าอุ้ยกบทำไมเป็นสีนั้นวะ ตัวผู้หรือตัวเมีย
ผู้
ตัวผู้เหรอ
ผู้
นั่นน่ะตัวนั้นน่ะขามัน
ผู้
เป็นพิการน่ะนะ
ไอ้ตีนโตนี่
คุณน่ะ
นี่กบป่า
เข้าไปเล่นกระมังเหยื่อแล้วนู่นน่ะ เหยื่อกระเด็นกระดอนออกหมด
ตีนโตเนี่ยไป
สรุปกินหรือไม่กินน่ะ
กิน
พุ่นไปแล้วตัวนุ่นนุ่น
ปล่อยเดี๋ยวก็กลับมา
กลับ คือตรวจก่อนตรวจว่ามันคืออะไร
ตรวจพื้นที่
ตรวจพื้นที่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เออ <laughs> พุ่นน่ะ ดูสินะเอานะทำอะไรเอา
กิน
ไม่นะ
เหยื่อ นี่
เนี่ย ใช่เหรอ ไม่รู้เขาเล่นอะไรของเขาอะ
ที่เหยื่อของเขาเนี่ย
แต่เขาก็มาจุ่มอีตรงเหยื่อนะเนี่ย เห็นไหม
ได้เหยื่อกองให้อีกนิดนึง
เดี๋ยวค่อยเอามันหมดก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาอยู่ในนี้ก็เยอะอยู่ในบ่อ อยู่ในบ่อก็เยอะ นู่นนู่นไปนู่นแล้วพ่อ
ไปเถอะ ไปไหนแล้ว เขากลับมา สำรวจอาณาเขต
ติดนะสิติดตะข่าย
ดีดิ
ติดนู่นน่ะ
ไปเลยไปเลย ไปเลย
ติดตะข่ายตัวเหลืองอลามเลย แล้วทำไมเธอปากแดงกันวะน่ะ
ไป
ฮะ
ไป
มันกว้างเกินไปแม่ว่าเนี่ย
ก็พอดีเขาก็ ได้รีแลกซ์
หาไม่เจอนะสิ เวลามันซุกอะ เอาเห็นไหม กระจายหมดเลยลูก กระจายหมดเลยครับ ไปใต้แมง เอาแมงมาให้มันกิน อีตัวนี้ขึ้นมาแล้ว กำลังมอง
ช่วงนี้ใส่หลอดไฟไม่ได้หรอก
ไม่กลัวคนเนาะ
ตาย
อะไรนะ
ใส่หลอดติดหลอดไฟให้ไม่ได้ช่วงนี้
บอกว่าให้ติดนี่
แมงป่วง
หมายถึงไปใต้แมงนู่น
แมงป่วงจะมาลง เอาเพิ่มให้ไหม
ฮะ
ใส่นู่น
ยังเยอะอยู่นะ เธอกำลังนั่งมองกันอยู่นะเห็นไหม
กำลังพิจารณา
เออ เธอกำลังนั่งมองกันอยู่ ใครสนใจก็เลี้ยงเลยนะคะ
อ่ะ
จะเลี้ยงปลาดุกหรือเลี้ยงกบก็ได้
ไปแล้วเนาะ อ่ะ
เวลาเราเลิกงานมาเราก็มานั่งมอง มันก็คลายเครียดผ่อนคลาย
ตัวกิน ทางนี้อ่ะ
ได้นะคะ เอาอีตัวนี้มาเขี่ยอีกแล้ว
อืม
จะต้องเอากระมังแบบนู้นแล้วละมั้ง ไอ้พวกตัวโตน่ะ ปากแดงมากปากแดงทุกโอ้นั่นเห็นไหม กัดตัวเล็กอ่ะนั่นทะเลาะกันแล้วนั่น โฟมเอาไว้ลอยไว้ให้เธอ เดี๋ยวค่อยไปหาผักบุ้งมา เดี๋ยวค่อยไปหาผักบุ้งมาใส่ ให้เธอมีที่หลบที่ซ่อน เนี่ยเอาผักบุ้งมาปักแถวเนี้ยแล้วปล่อยยอดมันลง มาเคลียร์เหยื่ออีกแล้วเนี่ย ไม่กินน่ะ
ธรรมดาไม่ต้องกิน เขี่ยหา
ไปกินอ๋อนั่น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 ไปกินในน้ำก็ได้ลูก ไปกินในน้ำก็ได้ เอามาล็อตหลังนี่ตายหลายตัวอยู่เนาะ
ตายเยอะ
ไม่ค่อยแข็งแรงแต่ล็อตแรกแข็งแรง เป็นยังไงบ้างคะ
กบพาเพลิน
กบพาเพลิน ดูเพลินเพลินดูมันกินเหยื่อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้าวาพาม่วนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ